ถ้าน้องแมวนอนท่านี้นะคะ คือเขาจะรู้สึกสบายใจค่ะ ว่าที่ที่นั้นปลอดภัยนะคะทุกคน ก็ศึกษามาเหมือนกันค่ะ แล้วก็ท้องเขานี่นะคะทุกคน เขาจะห่วงท้องมากๆเลยนะคะ เป็นอวัยวะที่บอบบางมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้หวานก็ได้เครื่องกรองน้ำรุ่นใหม่มาให้น้องเหมียวนะคะทุกคน พิกซี่ค่ะ รุ่นใหม่ราคาก็ประมาณ 1,400 กว่าบาทนะคะทุกคน เป็นเงินไทย 42 ยูโรนะคะ ค่ะ ก็สวยน่ารักมากๆเลยค่ะ น้ำพุดื่มอัตโนมัติของน้องแมวจำเป็นนะคะทุกคนสำหรับน้องเหมียวของเรา เพราะว่าน้องเหมียวเป็นสัตว์เลี้ยงที่รักสะอาดสะอ้านค่ะทุกคน ถ้าเรามีน้ำพุนะคะ น้ำพุมันก็จะ ปุดๆขึ้นมาใช่ไหมคะ น้องเหมียวก็จะเห็นว่ามันสะอาดค่ะ เขาก็จะ กระตุ้นให้น้องแมวอยากดื่มน้ำมากขึ้นค่ะทุกคน หวีขนกันนะ มา หวีขนหวีขนให้น้องหน่อยนะ มา มานี่ มานี่มา มานี่ มานี่มา มานี่มา มานี่ มานี่ นั่งลง นั่งลง หิว หิวอีกแล้ว <laughs> โอเค กินก่อนเนาะ ค่อยหวีขนกันต่อเนาะ นะ <laughs> น้ำพุเสร็จแล้วครับน้องเหมียว มาดื่มน้ำกันเร็ว จะดื่มไหมเอ่ย เครื่องใหม่ ดื่มไหม ดื่มไหม สรุปดื่มจ้า เห็นไหมคะทุกคน น้องเหมียวก็จะตื่นเต้นกับเครื่องของเล่นใหม่นะคะทุกคน <laughs> ชอบใหญ่เลย <laughs> น้ำพุรุ่นนี้นะคะ พอตกกลางคืนก็จะมีไฟสีฟ้าๆน่ารักมากๆเลยค่ะทุกคน แล้วก็เวลาน้ำเหลือน้อยนะคะ ไฟก็จะโชว์เป็นสีแดงจ้า ดูหมาน ดูหมาน นะ ไปไหนไปไหน โอ้สะอาด สะอาดสะอ้านนะเราน่ะ หืม ดูมัน